แน่นอนครับ ผมเขียนสคริปต์ YouTube ให้ตามที่ขอเลยนะความยาวประมาณ 700 คำไม่มีหัวข้อพร้อมแนะนำช่อง Auto Bike ในช่วงต้นเป็นภาษาไทยทั้งหมด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Bike ช่องของคนรักรถจักรยานยนต์ที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถใหม่ๆทั้งสายถนนและสายลุยถ้าคุณชอบรถสองล้อแบบแรงๆสวยๆห้ามพลาดเด็ดขาดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์สายลุยรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda กับ 2025 Honda CRF 450L ที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่รุ่นนี้เรียกได้ว่ามาพร้อมกับการปรับโฉมครั้งสำคัญ ทั้งดีไซน์และสมรรถนะที่อัปเกรดให้เหมาะกับสายลุยตัวจริง และยังถูกพัฒนาให้ใช้งานได้ทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรด CRF 450L ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นรถวิบากระดับโปร ด้วยโครงสร้างตัวถังที่เบาแข็งแรงทนทานทำจากวัสดุอลูมิเนียมเกรดสูงที่ช่วยลดน้ำหนักรถโดยรวมลงไปได้อีก ทำให้ควบคุมง่ายเวลาขี่ในเส้นทางยากๆด้านหน้าของตัวรถออกแบบให้เพรียวลมมากขึ้น พร้อมกับไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ส่องสว่างได้ไกลและกว้างกว่าเดิม ในส่วนของเครื่องยนต์ 2025 Honda CRF 450L มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 449 cc 4 จังหวะ DOHC ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 42-45 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดที่สามารถตอบสนองการขี่ได้ทั้งบนถนนและทางฝุ่น เสียงเครื่องยนต์มีความดุดันเร้าใจ และยังมีระบบคอลัดใหม่ที่ช่วยลดแรงบีบทำให้การขับขี่ในเมืองหรือต้องหยุดบ่อยๆทำได้สะดวกขึ้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้ค upside down ของโชวะขนาด 49 มิลลิเมตรปรับระดับได้ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว Pro-Link ให้การซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรดลุยๆล้อหน้าเป็นขนาด 21 นิ้วล้อหลัง 18 นิ้วสวมยางแบบวิบากแท้ๆที่ยึดเกาะได้ดีในทุกสภาพถนน ดีไซน์ของตัวรถในรุ่น 2025 นี้โดดเด่นด้วยสีใหม่อย่างสีเหลืองแดง ที่ตัดกับชุดเฟรมและกราฟิกแบบใหม่ทำให้ดูสปอร์ตดุดันและมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นทั้งบังโคลนท้ายไฟท้ายและท่อไอเสียออกแบบให้บางเฉียบดูทันสมัย นอกจากนี้ยังมีเรือนไมล์แบบดิจิทัลขนาดกระทัดรัด บอกข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์และระยะทาง ในส่วนของราคา 2025 Honda CRF 450L เปิดตัวที่ประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 380,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับรถจักรยานยนต์วิบากตัวแรงขนาดนี้ ที่ได้ทั้งสมรรถนะระดับโปรดีไซน์โดดเด่นและฟีเจอร์ที่รองรับการใช้งานจริงได้ครบถ้วนทั้งถนนและทางฝุ่น ใครที่เป็นสายลุยหรือกำลังมองหารถคู่ใจสักคันที่พาไปได้ทุกเส้นทางตัวนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบรถรุ่นนี้หรือมีความเห็นเพิ่มเติมอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Bike ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าชอบผมจะจัดเวอร์ชั่นสั้นหรือแนวอื่นให้ได้นะบอกได้เลย